สวัสดีวันจันทร์นะครับวันหยุดชดเชยวันจักรีนะครับวันนี้ฟุตบอลไทยก็หยุดความเคลื่อนไหวไปด้วยหลังจากที่ฟุตบอลไทยลีกทุกระดับซัดกันไปเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมองต่อไปข้างหน้านะครับสำหรับฟุตบอลไทยลีกหนึ่งแมตช์ที่ยี่สิบสี่ที่จบลงไปเนี่ยก็สถานการณ์ทั้งบนตารางแล้วก็ท้ายตารางมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับจอร์จินโญ่เข้ามาคุมทีมก็ดูเหมือนว่ามันยังยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังไม่ปังมันยังไม่คลิกกันเท่าไหร่แต่ว่าก็เอาตัวรอดได้เล่นในบ้านเอาชนะพีทีประจวบนะครับคว้าสามแต้มสำคัญได้แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนี่ยทรูแบงคอกยูไนเต็ดไปเสมอการท่าเรือก็เลยทำให้สถานการณ์มันพลิกกลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยบุรีรัมย์บุกไปเสมอ บี จี แบงคอกชนะก็เลยทำให้สถานการณ์ถ้าสมมติเก็บตกนัดตกค้างได้แบงคอกก็จะแซงบุรีรัมย์เป็นจ่าฝูงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันพลิกกลับมาเข้าข้างบุรีรัมย์อีกแล้วเพราะว่าแบงคอกตามหลังบุรีรัมย์อยู่สี่แต้มต่อให้เก็บเกมนัดตกค้างได้แบงคอกก็ยังไม่แซงบุรีรัมย์นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องแข่งไปแช่งกันไปในอีกหกนัดสุดท้ายลุ้นกันอย่างสนุกแน่นอนนะครับขณะที่การท่าเรืออันดับที่สามเนี่ยดูแล้วก็ยังลุ้นลำบากแล้วแหละนะก็เหลือม้าสองตัวบุรีรัมย์กับแบงคอกลุ้นแชมป์กันไปนะครับขณะที่สถานการณ์ท้ายตารางคะแนนมันก็ยังเข้มข้นนะครับดูแล้วเนี่ยตั้งแต่อันดับโอ้โหผมว่าอันดับ เจ็ดแปด ไปเนี่ยมันก็ยังไม่ปลอดภัยซะทีเดียวคือตามสถิติเดิมเนี่ยนะครับสามสิบสองแต้มเนี่ยจะรอดตกชั้นแต่ปีนี้เนี่ยอาจจะสักสามสิบสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจก็เอาเป็นว่าใครแตะสามสิบสี่แล้วเนี่ยน่าจะรอดตกชั้นแน่ถ้าทีมไหนยังไม่แตะสามสิบสองแต้มสามสิบสี่แต้มก็ลุ้นตกชั้นกันเหนื่อยหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีหลายทีมครับท้ายตารางโปลิศเทโรเนี่ยดูลำบากสุดนะครับตราดเองก็ดูแย่สุดนะครับที่เหลือเนี่ยผมว่ายังลุ้นกันนะประจวบชลบุรีอุทัยธานีนะครับขอนแก่นสุโขทัยนะครับรวมถึงเชียงรายก็ตกมาลุ้นกับเขาด้วยนะครับก็ลุ้นกันเข้มข้นแน่นอนสำหรับสถานการณ์ท้ายตารางคะแนนนะครับเกมนัดตกค้างนะครับไทยลีกนะครับจะเตะกันวันที่สิบแปดเมษายนนะครับทรูแบงคอกยูไนเต็ดเจอกับลำพูนวอริเออร์หลังจากนั้นเราจะรู้แล้วว่าบุรีรัมย์กับแบงคอกเตะเท่ากันแล้วสถานการณ์เป็นยังไงนะครับส่วนไทยลีกจะกลับมาเตะพร้อมกันอีกทีนึงก็คือยี่สิบเมษายนนะครับก็ลุ้นกันหกนัดสุดท้ายทั้งบนหัวตารางท้ายตารางคะแนนใครจะแชมป์ใครจะตกชั้นลุ้นกันสนุกแน่นอนนะครับแต่ว่าฟุตบอลไทยก็ยังไม่จบซะทีเดียวนะครับกลางสัปดาห์นี้ก่อนสงกรานต์จะมีฟุตบอล เอฟ เอ คัพให้ได้ลุ้นได้เชียร์กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะฮะส่วนไทยลีกสองนะครับไทยลีกสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหนองบัวไปแพ้เพราะฉะนั้นตอนนี้หนองบัวพิชยะกับนครราชสีมามาสด้าเนี่ยแต้มเท่ากันนัดต่อไปรู้สึกจะเจอกันเองด้วยใครชนะก็แชมป์แหละครับนะฮะลุ้นกันเอาละกันมันมันเหลือลุ้นก็ประมาณนี้ลุ้นแชมป์แล้วก็ลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟนะครับระยองนครศรีกับระยองเนี่ยน่าจะแบเบอร์เข้าเพลย์ออฟแน่เชียงใหม่เนี่ยจ่อละยังไม่ชัวร์ที่เหลือลุ้นกันครับมีอีกหลายทีมเลยนะครับอันดับหกเนี่ยลุ้นกันอยุธยายูไนเต็ดเอ่ยนะครับมีอะไรอย่างลำปางนะฮะก็ลุ้นกันลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟส่วนตกชั้นเนี่ยมันมันเคลียร์จบไปหมดแล้วนะครับส่วนไทยลีกสามก็จบรอบแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับคู่ชิงรู้ไปก่อนหน้านั้นละศรีสะเกษยูไนเต็ดจะพบกับบางกอก เอฟ ซี ก็ เล่นกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนกับ ยี่สิบแปด เมษายน สอง นัดนะครับ เล่นที่บ้านศรีสะเกษก่อน ส่วนอันดับที่สองนะครับมาชิงตำแหน่งที่สามของ ทีสามเพื่อลุ้นตั๋วใบสุดท้ายเลื่อนชั้นก็ปรากฏว่าเป็นทางด้านของมหาสารคามกับพัทลุงที่ผ่านเข้ารอบมานะครับมหาสารคามจะได้เล่นในบ้านก่อนวันที่ ยี่สิบ เมษายน แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนก็จะไปเล่นกันที่บ้านพัทลุง ชิงตั๋วใบสุดท้ายเลื่อนชั้นถูสู่ไทยลีกสองนะครับนี่ก็คือบทสรุปทั้งหมดของไทยลีกหนึ่ง สอง สามในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เดี๋ยวรอวันพุธเตะ เอฟ เอ คัพกันอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งแล้วก็หยุดสงกรานต์หลังจากนั้นก็ค่อยมาลุ้นกันใหม่กับฟุตบอลไทยลีกแต่ข่าวสารฟุตบอลไทยไม่หยุดนะครับติดตามกันทุกวันที่ล้วงลูกบอลไทยครับ